สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Robert Chase นะครับ ที่เห็นว่ากระซิบเนี่ยไม่มีอะไรครับ ไม่อยากจะรบกวนคนข้างห้องนะครับ หลังจากเล่น League of Legends เกมเดียวมา สิบ กว่าปีนะครับ วันนี้ผมตัดสินใจว่าจะเล่นเกม Hearthstone เอ้ย ไม่ใช่เหรอ Legends of Runeterra เงียบหน่อย Sponsor Time เว็บทายผลชั้นนำ d a f a b e t ร่วมทายผล eSports ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกม League of Legends Dota ทู ซี เอส โก พร้อมรับเงินคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Legends of Runeterra คือเกมการยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยแอคชั่นมากมาย สุดแสนจะเร้าใจ ถ้าไม่เชื่อเหรอ ลองดูนี่สิ โอ้โหตื่นเต้นมาก ภายในเกม Legends of Runeterra มีแชมเปี้ยนมากมายให้ได้เลือกเล่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Zed Lux Garen Braum และอีกหลายตัวในโลกของ Runeterra รวมถึงไอคนนี้ด้วย หลังจากผมฝึกฝนมามากมายด้วยการเล่น tutorial มากว่า สิบ ชั่วโมง ผมก็พร้อมแล้วที่จะเล่นกับ player ใน Southeast Asia วู้ฮู้ L O R L O R L O R โอ้ให้ตายเถอะมีมานาสนก็กดผ่านมาให้กูเล่นหน่อยได้ไหมล่ะ โอ้โห ในระหว่างที่คุณเล่น ถ้าเกิดว่าคุณเจอคู่ต่อสู้ที่เล่นได้ช้ามากเนี่ย ก็จะมีน้องโปโรให้คุณได้มากดเล่นกัน อุ้ยน้องน่ารักงุยงุยหาวนี่ไงโอ้ยน่ารักแรงอย่างงี้น่ารักมากเลย เฮ้ย ให้ตายเถอะเมื่อได้กดเล่น ลืมดูเลือดตัวเองเฉยเลย แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ผมกำลังจะชนะแบบไม่ยากเย็นเลย โดยที่ผมลงไปสามตัว แต่ว่า Tryndamere กับโปโรเนี่ยมันมี stat Overwhelm ที่มันสามารถตีทะลุไปตี Nexus ได้ใช่ไหมครับ แต่อีกฝ่ายนึงก็จะคิดว่าอืมถ้าโปโรไปบล็อก Tryndamere แล้วเอาไอ้ตัวนี้มาบล็อกตัวนี้นะครับเจ็ดลบห้าคูณสามลบหนึ่งก็อืม
What could have been?
มันก็แพ้เหมือนกันไงทำไมไม่ยอมแพ้แต่แรกวะเนี่ย โอ้โห เสียเวลาจริงเลย และในช่วง Open Beta นะครับ มันมีบั๊กอยู่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากให้ใครไปบอกคนอื่นๆ เพื่อให้แบบมันเป็นการกระจายบั๊กนี้ไปสู่ทั่วโลกนะครับ ซึ่งบั๊กนี้นะครับ พอเวลาเรากดตรงที่จุดของเกมมันกำหนดมาเนี่ย เราจะชนะเกมนี้ขึ้นมาทันทีนะครับ ลองดูครับ ถ้าดูครับตรงบริเวณแม่น้ำด้านขวาบนนะครับ เราค่อยๆเลื่อนเมาส์ลงมาตรงบริเวณจุดกลมๆ แล้วก็อยู่ระหว่างตรงตัว N ครับ พอเห็นเสร็จปุ๊บกดรัวๆครับ กดรัวๆ อ้าว มันใช้ไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อ ใช่จำผิดครับ มันต้องเลื่อนขึ้นไปขวาบนตรงนี้ครับ ลองดูครับ กดรัวๆครับ <laughs> Open Beta สิ่งที่ผมเล่นครั้งแรกแล้วรู้สึกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกแทบจะบ้าตายเลยนะครับ คือในการที่จะลองให้คู่ต่อสู้ของเราเนี่ยมันลงการ์ดหรือว่าทำอะไรสักอย่างเนี่ยคือมันจะนานอะไรขนาดนี้ครับผม หรือในเกมนะผมก็พยายามมองดูแล้วว่าทั้งซ้ายบนทั้งต้นไม้ทั้งโปโรทั้ง Nexus ที่กำลังหมุนอยู่โอ้กว่าจะตีแต่ละรอบเนี่ยคือโคตรนานนะครับ บางทีก็ลืมไปว่าเมื่อกี้เราจะทำอะไรนะครับ และนี่คือโหมด Challenge แบบ Tutorial ที่ค่อนข้างจบแบบปลาหมอนมากนะครับ คือ Delightful and Agony เรียกได้ว่าเราจะได้สวมบทบาทเล่นเป็นเซน่ากับ Lucian ใน deck นี้นั่นเองนะครับ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะประมาณว่าเซน่าลงไปต่อสู้กับเทรชและเมื่อสู้กันไปได้พักหนึ่ง Lucian ก็ปรากฏตัวมาจนเซน่าต้องบอกว่า เฮ้ยทำไมนายมาช้าจังเนี่ย จนสุดท้ายเมื่อเทรชปรากฏตัวออกมา เราก็จะต้องไปสวมบทบาทเป็นในมุมมองของเทรชบ้างนะครับ ง่ายๆ คือเราต้องไปเล่นเป็นตัวร้ายเพื่อตีกับตัวดี แต่สิ่งที่มันทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มันได้ด้วยเหรอ คืออย่างนี้ครับ คือเมื่อเราไปสวมบทบาทเป็น Thresh เนี่ย คือเขาก็อธิบายนะครับว่าความสามารถของ Thresh มันคืออะไรบ้างนะครับ จากนั้นเมื่อเราลง Thresh ไปแล้วเรา challenge ให้เซนน่ามันมาตีกับเรา โอเค เราก็ต้องทำตามที่บทมันให้มา คือเราต้องเล่นเป็นตัวร้าย แล้วก็ฆ่าเมียไอลูเชียนมันใช่ไหมเมื่อตีเสร็จปุ๊บลูเชียน level up โอ้โห เรารู้สึกว่าโคตรเท่อะแล้วเราจะได้เล่นกับลูเชียนที่ level up แบบนี้ แต่ว่าไม่ครับ เกมตัดจบไปก่อน เนื้อเรื่องตัดจบ แล้วก็ Nexus ของฝ่ายลูเชียนระเบิด แล้วก็ขึ้น victory ในหน้าจอของเรา นายมันร้ายกาจมากเลย Riot ทำให้เราเล่นเป็นตัวร้าย และทำให้คนดีไม่มีโอกาสที่จะแก้แค้นได้เลย แย่จริงๆ